สรยุทธ-ไบรท์ เสียใจกับแม่บ้านช่องสามลูกไม่รู้สุดท้ายพ่อดับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นหลักพันทุกวัน และมีผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในผู้เสียชีวิตเป็นคนที่ผู้ประกาศข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ สรยุทธ สุทัศนจินดา กับไบรท์ พิชญทัฬห์ รู้จักคือคุณพ่อของพี่ลั่นทม แม่บ้านช่องสาม โดยเช้าวันนี้ แปด กรกฎาคม หกสี่ สรยุทธ-ไบรท์ได้อ่านข่าวบอกว่า ลั่นทมแม่บ้านช่องสาม คุณพ่อก็เสียชีวิตจากโควิด โดยอยู่กันคนละบ้านกับพ่อลั่นทมอยู่คลองเตยส่วนคุณพ่ออยู่หนองจอกพ่ออายุ เจ็ดสิบ กว่าเสียชีวิตจากโควิด พี่ลั่นทมไม่รู้มาก่อนว่าพ่อติดเชื้อ รู้ผลสี่วันแล้วก็เสียชีวิต นอกจากนี้สรยุทธได้เล่าถึงความประทับใจถึงพี่ลั่นทมที่สรยุทธเคยโพสต์ภาพเซลฟี่ในห้องน้ำ บอกว่านะ ห้องน้ำชายบนชั้นเก้าตึกข่าวช่องสามแค่เราบ่นว่าที่กดสบู่มันกดไม่ออกจะล้างมือมันยาก และนี่คือผลงานของแม่บ้านครับ โดยไบรท์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าชอบมากพี่ลั่นทม